สวัสดีครับ นี่คือ insight News สนุกจริงไหมธี่หยดรายได้วันแรกทำเอาอึ้งทั้งประเทศ วิจารณ์สนั่นเสียงแตกสองฝ่าย สนุกจริงไหมธี่หยดกวาดรายได้ทำอึ้งทั้งประเทศ วันเดียวแซงหน้าสัปเหร่อ จากเรื่องเล่าสู่ภาพยนตร์สุดสยองธี่หยดนำแสดงโดยณเดชน์ คุกิมิยะ เดนิสเจลีลาชา มิมรัตนาวดี มาร่วมงาน เข้าฉายวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในโรงภาพยนตร์ และล่าสุดได้มีการเปิดเผยรายได้วันแรกออกมาแล้วอยู่ที่ สามสิบเก้า ล้านบาท ภาพยนตร์ไทยรายได้เปิดตัวสูงสุดอันดับหนึ่งของปีนี้ วันนี้เรียกได้ว่าเป็นตำนานกระทู้พันทิปสุดหลอนที่ได้รับความนิยมสู่การนำไปเขียนเป็นนวนิยาย และถูกนำไปเล่าผ่านรายการผี The Ghost Radio โดยมีกิตกิตติวิริยานนท์เป็นผู้เล่าเรื่อง จนถูกยกให้เป็นอีกหนึ่งที่สุดของเรื่องเล่าผีไทยที่ใครได้ฟังต่างขนพองสยองเกล้า ล่าสุดได้นำถูกมาสร้างเป็นภาพยนตร์เรียบร้อยแล้วสำหรับธี่หยดภาพยนตร์สยองขวัญพร้อมเสิร์ฟความหลอนให้คุณผู้ชมเข้าฉายวันนี้ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยธี่หยดดำเนินเรื่องราวเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในจังหวัดกาญจนบุรี ครอบครัวชาวไร่ชาวนาครอบครัวหนึ่ง ต้องประสบกับเรื่องเหนือธรรมชาติ เมื่อลูกสาวในบ้านนามว่า แยม ป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ พร้อมกับเกิดเหตุการณ์ประหลาดปนสยองขวัญ โดยนักแสดงหลักเรื่องนี้คือ ครอบครัวพ่อแม่และลูกหกคนประกอบด้วย ณเดชน์ คุกิมิยะ รับบทยักษ์ เดนิสเจลีลาชา คำปุน รับบทหยาด จูเนียร์การบัณฑิตใจดี รับบทยศ เฟรนพีรกิจ พัชระบุญเกียรติ รับบทยอด มิมรัตวดี วงทอง รับบทแยม นัชชานีนาพโดวัน รับบทยี อิสราวงชารี รับบทบุญเย็นผู้เป็นแม่ ปรเมศน้อยอ่ำ รับบทเฮียฮั่งผู้เป็นพ่อ เรียกได้ว่าเข้าฉายไม่ทันไร ก็กลายเป็นดราม่าซะแล้ว เมื่อมีคอมเมนต์บางส่วนจากชาวเน็ตมองว่า ภาพยนตร์ดังกล่าวคัดเลือกตัวนักแสดงมาไม่เหมาะสมกับบทบาทอาทิ นักแสดงหน้าตาดีเกินไป หน้าตาเหมือนคนในเมือง ไม่เหมือนคนต่างจังหวัด ทำหนังขาดความน่าเชื่อถือเลย เอาแต่คนหน้าตาดีมาเล่น คัดมายังไง หน้าตาคนละทางหมดทั้งบ้าน เหมือนไม่ใช่ครอบครัวเดียวกัน หนังชนบทแต่แคสลูกครึ่งมาทั้งนั้นท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ก็มีคอมเมนต์ที่ไม่เห็นด้วยกับความคิดข้างต้นพร้อมสวนกลับว่าแล้วคนต่างจังหวัดต้องหน้าตาแบบไหนทั้งยังมีคอมเมนต์อีกมากมายอาทิ แล้วทำไมคนต่างจังหวัดจะสวยจะหล่อบ้างไม่ได้หรอต้องเป็นคนกรุงเทพคนเมืองหรอถึงหล่อได้ เราก็คนต่างจังหวัดเพื่อนเราหลายคนก็หน้าตาดีแต่ณเดชน์ก็คนต่างจังหวัดนะ คนต่างจังหวัดต้องตัวดำเบ้าหน้าแบนๆงี้หรอคนต่างจังหวัดก็หน้าตาดีนะคะหน้าออกฝรั่งเยอะแยะทั้งยังมีคอมเมนต์ที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าอาจเป็นอิทธิพลจากสื่อหลักที่มักจะยัดเยียดภาพจำว่าคนต่างจังหวัดต้องหน้าตาไม่ตรงตามมาตรฐานความงามหลักในสังคม อย่างไรก็ดีนี่เป็นเพียงความเห็นส่วนหนึ่งจากชาวเน็ตเท่านั้นแต่สิ่งที่ควรให้ความสำคัญและควรสร้างการตระหนักรู้ในสังคมนั่นก็คือการไม่ควรดูหมิ่นเหยียดหยามรูปร่างหน้าตาถิ่นกำเนิดหรือเชื้อชาติผู้ใดก็ตามนั่นเอง อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ